Shop Recommend.
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่วง Shop Recommend ครับ กับผมโน้ตนะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่ Pro Dive Shop รัชดานะครับ แต่วันนี้ผมมีน้องสาวมาอีกคนนึง ยังไม่มาเลยครับ สายอีกแล้วเนี่ย
อ้าวพี่โน้ตสวัสดีค่ะ
มาสายอีกแล้วนะ ยังมัวแต่ถ่ายรูปเล่นอีก แนะนำตัวคุณผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะคิตตินค่ะ
ครับผม วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ผมจะพาน้องคริสตินกับคุณผู้ชมไปดูอะไรนะครับ มาตามมาดีกว่า วันหลังอย่าสายนะ
พี่โน้ตรอด้วยค่ะ
สวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับ
น้องคริสตินนี่พี่ต้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับ เรามาที่ Pro Dive กันเนี่ย ขอคำนิยามของ Pro Dive ก่อนดีกว่าว่าส่วนใหญ่คนที่มาที่เนี่ยเขามาทำอะไรกันครับ
ครับ นิยามของโปรไดคือสถานที่ตกแต่งรถยนต์นำเข้าจากต่างประเทศครับ
ครับและได้ข่าวว่าตอนนี้มีไอ้เจ้า item ตัวใหม่ไหมเจ้า Swift Shift เนี่ยมันเป็นยังไงครับ พี่ช่วยอธิบายให้น้องคริสตินฟังหน่อยเผื่อเขาจะไม่รู้จัก
ครับ อุปกรณ์ Swift Shift นะครับ เป็นอุปกรณ์กล่องที่ใช้เพิ่มแรงม้าให้กับรถยนต์ โดยติดตั้งตรงรุ่นสำหรับรถยนต์รุ่นต่างๆครับ
คือ Swift Shift มันเพิ่มได้กี่แรงม้าครับ หรือว่าแล้วแต่รถครับ
แล้วแต่รุ่นรถแล้วก็เครื่องยนต์ด้วยครับ
แล้วมันเพิ่มได้มากไหมครับ มันจะเร็วขึ้นเยอะไหมฮะ
เฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ 30-45 แรงม้าครับ
ค่ะพี่ต้นแล้วไอ้เจ้า Swift Shift นี่มันหน้าตาเป็นยังไงอะคะ
อ๋อครับ ผมเตรียมไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
มาเราไปดูกันดีกว่า
ค่ะ
เชิญครับ ครับ วันนี้เรานำรถเบนซ์ C200 Estate AMG มาให้ลองติดตั้งกล่อง Swift Shift กันนะครับปกติเจ้าตัวนี้จะมีแรงม้าอยู่ประมาณ 204 แรงม้าครับ
แล้วถ้าเกิดติดเพิ่มมันเพิ่มอีกประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ต้องแจ้งไว้อยู่ประมาณคร่าวๆ 35-45 แรงม้าครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
วิธีการติดตั้งก็จะ เริ่มถอดอุปกรณ์ของเครื่องยนต์ออกบางส่วน เช่นพวกชุดกรองอากาศครับ
มันคือเจ้าตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ อันนี้คือเป็นตัวกล่องที่เรียกกันว่าตัว Swift Shift
ไม่น่าเชื่อครับแค่ตัวนี้จะเพิ่มแรงม้าได้
มันใช้เวลาประมาณกี่นาทีอะคะกว่าจะเสร็จ
ติดตั้งประมาณ 15 นาทีก็เรียบร้อยครับ
อ๋อไวจังเลยนะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าพอ Swift Shift ติดตั้งเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง
คุณผู้ชมครับ นี่คือหน้าตาของเจ้า Switch Shift ตอนติดตั้งเสร็จนะครับ
แล้วมันจะยังไงต่อเหรอคะ
ครับผมถ้ายังไงให้คุณโน้ตลองสตาร์ทเครื่องแล้วลองเร่งเครื่องดูเลยครับ
ใช่ครับผม
ตัวไฟจะขึ้นโชว์ที่ตัวกล่อง Switch Shift นะครับ
ว้าวดูสิคะมีไฟขึ้นจริงๆด้วย พี่น้องไฟติดแล้วจริงๆด้วย
โอ้พี่ต้นครับ ผมอยากจะเอาเจ้าตัว Switch Shift เนี่ยไปลองขับดูจริงๆเลยว่ามันจะเร็วขึ้นขนาดไหน
ครับผมหลังจากติดตั้งตัวกล่อง Switch Shift เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้แรงม้าที่เพิ่มอยู่ 40-50 แรงม้าเลยครับผม
โหน่าลองจังเลยเราไปลองกันดีกว่า
ครับผมยังไงขอฝากตัวกล่อง Switch Shift กับเบนซ์คันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอตัวไปทำงานก่อนแล้วกันครับผม
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับพี่ต้น
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
มา เดี๋ยวจะรู้หลังติดเบาะเป็นไง ครับไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมว่าเจ้าชิปตัวเล็กแค่นี้จะเพิ่มความเร็วได้ อย่างเงี้ยทางรายการ GT Mania ต้องขอ recommend เลยครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณจะ buy or pass อยู่ที่คุณเลือกครับ
ค่ะพี่โน้ตคราวหน้าพี่โน้ตจะพาคลิปไปไหน
มาให้ทันเวลาก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะดูความประพฤติอีกทีหนึ่ง นะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ Shop Recommend by Note
สับและคอมเมนต์บายคริสติน
ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่โน้ตครั้งหน้าไปด้วยนะ
ไม่
นะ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 
ไม่ ไม่ ไม่
ขอไปด้วย
ไม่
ไปด้วยนะไปด้วย
GT Mania.